สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอเสียงอภัยหรือว่า เสียงคำหยาบนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาทดสอบสังคมโลกูลด้วยนะครับ เอ้ยวันนี้ไม่ได้มาทดสอบหลังคมโลกูลสี่นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอาราตะกันดีกว่านะครับ แล้วก็หน้ากากอสูรแสนหลอนของเรา โอเคนะครับ ก่อนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดก่อนก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวดาบ อันราคา ห้าสิบหกพันล้านนะครับ มีดาบชื่อว่าอ่ะ ผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้คนดาบนี้เลยนะครับ ดาบนี้มีชื่อว่าสคอปสคอเลอร์พอชห้าสิบหกนะครับ จำไม่ได้แล้วนะเดี๋ยว ถ้าจำได้เดี๋ยวเรามาบอกให้ดูกันนะครับ ก็นะครับ ก็นะครับ โอ้ยมันจะได้ยินเสียงเกินไป ก็นะครับแป๊บหนึ่งแสงอาจจะ กว้างนะครับก็ขอโทษด้วย นิดแค่นิดนิดนึงโอเค เดี๋ยวมันอาจจะตั้งไม่ดีนะเพราะว่าอะไรไว้เราไม่ฉลาดเหมือนกับคนอื่นเขานะครับแค่นี้นะครับ ไม่เห็นฉลาดเลยนะครับซึ่งดาบผู้ใช้นี้นะครับชื่อว่าสคอปเปอร์นะครับห้าสิบหก ผู้ใช้จากดาบนี้เลยนะครับเจสันสิบสามเจสันนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็น part ที่สองที่เราได้มารีวิว นะครับแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบสังคมโลกูลแล้วก็ไปรีวิวสองอันเมื่อกี้เลย ไป Let's go แป๊บนึงนะน้องจะเข้าเซิร์ฟก่อน โอเคปรับให้ดีก็ได้นะครับมาครับ เดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟกันดีกว่านะครับผม ซึ่งเซิร์ฟอาจจะดำดำเมี่ยนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราปรับให้แสง ศูนย์ยี่สิบ Play Max นะครับ คือยี่สิบคนเท่านั้นนะครับแล้วก็ max เลยศูนย์ ยี่สิบ max นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มีกิจกรรมมาให้ทุกคนดูด้วยนะครับ สคอปบวกเมเซอร์เคิร์ชนะครับแปลว่าอะไรไม่รู้ แต่มีการอัปเดตใหม่มาแล้วนะครับหลายรอบมากมากนะ มามาเล่นเป็น เป็น ซี ซี จี กันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับเรายังไม่ได้ กดอาราตะนะครับ ฟืบ เออฟืบ เฮ้ยดาบนี้เราอยากได้ โอเคไอ้นี่นะมันก็ตายอย่างน่าสงสารนะครับเราจะดูดเลือดมัน เข้ามาในตัวของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า อาราตะนะครับมันเป็นยังไงนะครับอาราตะเวอร์ชันแรกนะครับนะครับก็เดี๋ยวถ้า part ที่สามเดี๋ยวเรามารีวิวอีกนะครับ มา part ที่สามเรามารีวิวอาราตะด้วยนะครับเวอร์ชันสองนี่นะครับเวอร์ชันแรกเป็นแบบนี้ นะเพราะเรายังไม่ได้อัปเดตอัปเกรดเลย เดี๋ยวเรามาทำคู่กันดีกว่านะครับใส่หน้ากาก หน้ากากอันนี้นะครับอยู่ที่ล็อบที่สี่อันดับสุดท้ายนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมนะครับเราซื้อที่จริงเราอยากซื้ออันดับที่หนึ่งนะครับแต่ซื้อไม่ได้เพราะว่าเป็น เป็นหน้ากากล้างบาปนะครับ ก็ดาบอันเดิมเลยอย่างดาบเนี่ยไอ้ดาบเนี่ยสกูปเมื่อกี้ที่มันใช้ดาบเมื่อกี้นะครับ นะครับซึ่งมันจะมีปลายๆเป็นสีที่เราใช้นะครับ นะครับดาบ ดาบ common อะนะครับดาบ common นะครับดาบ common เวอร์ชัน ดาบ common นะเป็นดาบ common <laughs> เป็นดาบ common นะครับ ก็ แค่นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับซึ่งวันนี้ก็มีน้อยนะครับบ๊ายบาย